เรื่องอยู่ เฮ้ยตัวจริงปะเนี่ย
จริงจริงโอ้โห
อ่า
แต่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยว่ะ
เดี๋ยวอะไรยังมา ไปมอบก็ได้นะ หรือว่าจบรันนี้
ไปมอบแล้วก็ไปเล่นรัดต่อไปกันเถอะนะ
ไม่โคตรยากเลยเหี้ย
อืม ได้เอาเด็
จริงฆ่าตัวตายไหม
เฮ้ยเจ๊เหรอตัดพื้นเลยเนี่ย
เออทัดพื้นไป วันละหนึ่ง
ขอตายด้วยเลือดเองครับ
พี่ไม่ ใครมันถือพลั่ววิ่งเข้าหายักษ์วะ
มันคิดอะไรของมันอยู่วะ
ไอ้นี่คน
เฮ้ยถ้ามันฆ่ายักษ์ได้โดยพวกนี่มันตึงมากเลยนะไอ้เหี้ยมาเนี่ย ไอ้เหี้ย
เอ้ย
30ฮิตเลยนะ
เอ้ย
30ฮิตเลยนะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันยังเอาไม่ทัน
ไอ้มาร์คสู้เขา
ก็เหมือน
ไอ้เหี้ย
30 ฮิต
ตอนที่เอิร์นล่อมายานอะเอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูว่ามีภาพ
30 ฮิตไอ้มาร์ค
สุด
สติไม่น่าหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้มาร์ค30ฮิตเพื่อน
โอ้โหนกอะไรเต็มไปหมดวะ
โอ้มืดชิบหาย
ๆไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย มันจะตีเราต่อด้วยเฮ้ยเกินไปวะ
โคตรโหดไอ้สัส
เกินไปวะเฮ้ยนกหนีเลยกระเจิงเลยอ่ะโอ้โห
ประเมินพลังมันกลัวพลังของไอ้เหี้ยนี่
โอ้โหยอดนักสู้
เฮ้ย
ยอดนักสู้
เราเริ่มรันใหม่เราซื้อ shovel ให้มาเลยนะเราไม่ใช้ไฟฉายนะ
โอ้โหมันเกินไปว่ะ
ไอ้เหี้ย ยอดนักสู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
คนมัก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่ต้องใช้ลูกซองหรอก shovel เอาแม่งก็เอาอยู่แล้วล่ะ
ยอดนักสู้ไอ้เหี้ย
ก็ตอนมันได้
ไอ้สัตว์
ไอ้บ้า
มีดไปมันโอพีมากเลยนะนี่ขนาดมันใช้แค่โชเวลเนี่ย
ผมยังใช้ไม่เป็นเลยมีดผมได้ไปคือโง่มาก ถ้าผมได้มีดไปไอ้เหี้ย
มันเป็นไข่วะตียักษ์ตายแล้วล่อนกไปอีกสองสามตัว
30ฮิตมีจริง
ไม่ของจริงเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
เออยังไม่ได้สักฮิตเลยเมื่อกี้
ไอ้ชาวเซ เวียไอ้สัตว์
โอ้โห